สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่อนบสวนจุ้ยนะครับจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมชัยนาทตั้งแต่ปี 2554 ทำงานกับหลาย ๆ องค์กรหลังจากจบมานะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาคเอกชน องค์กรอิสระ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สมบูรณ์นะครับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับตำแหน่งผู้ช่วยนักจัดการงานทั่วไปครับ ทำไมถึงเลือกเรียนที่ราชภัฏจันทรเกษมชัยนาทเพราะว่า1เนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างประหยัดกว่าที่อื่นนะครับ2เนี่ยเรื่องของการเดินทางเนื่องจากบ้านเราอยู่ในจังหวัดชัยนาทในพื้นที่จังหวัดชัยนาทการเดินทางไปเรียนเนี่ยย่อมสะดวกกว่าที่เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดแน่นอนที่สำคัญเลยคือเราได้ช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองที่ยังอยู่ที่บ้านด้วยนะครับอันนี้เป็นประเด็นหลักๆที่เลือกเรียนที่ชัยนาทนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเป็นมหาลัยที่กำลังเปิดใหม่ด้วยเราก็เลยอยากจะมาเรียนที่นี่ เรียนที่มหาลัยราชภัฏจันทรเกษมชัยนาทเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงใช่ไหมครับหนึ่งเนี่ยมีคณาจารย์ที่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะนายอำเภอท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับสมัยที่พี่เรียนแล้วก็มีอาจารย์ที่ยิงตรงเลยเนี่ยมาจากจันทรเกษมกรุงเทพเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคุณภาพการศึกษาย่อมไม่ด้อยกว่าที่อื่นแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่ดีกว่าที่อื่น คือจบจากที่นี่แล้วได้หลายอย่างประเด็นแรกคือเรื่องของ การศึกษาเนี่ยได้แน่นอนคุณภาพการศึกษาที่เต็มเปี่ยมคุณภาพของคณาจารย์ที่เต็มไปด้วยความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาทุกคนนะครับสองคือได้เพื่อนนะครับได้สังคมที่เราร่วมกันในการพัฒนาจังหวัดของตัวเอง เรื่องของการศึกษาเนี่ยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างไรหนึ่งเนี่ยพอเรามีการศึกษานะครับเราจะสามารถทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเนื่องจากเรามีงานที่ดีขึ้นนะครับเรามีช่องทางในการที่จะเลือกงานให้ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นพอเรามีงานที่เราตรงกับความต้องการเรามากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ส่งเสริมในเรื่องของการทำงานที่ดีพอทำงานที่ดีแล้วงานที่ออกมาก็จะมีคุณภาพที่ดีทำให้องค์กรมีการพัฒนาชีวิตเราก็จะดีขึ้น บางคนอาจจะมองว่าการเรียนต่ออาจจะไม่สำคัญแต่พี่มองว่ามันคือช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้น้องๆเนี่ยมีใบเบิกทางในการประกอบอาชีพหรือน้องๆบางคนบอกว่าไม่ได้ทำจบมาแล้วก็ไม่ได้ทำตรงที่เราต้องการแต่ที่จริงแล้วอย่างบางคนจบมาอาจจะไม่ได้ทำงานในสิ่งที่เราต้องการมากแต่คือเวลาเราจบมาแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ใบตรงนี้เป็นใบเบิกทางในการหาช่องทางในการสร้างประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเป็นสิ่งที่ยังสำคัญอยู่ในสังคมปัจจุบันเพราะว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยเรายังมองเรื่องของการศึกษาเป็นใบเบิกทางในการเข้าทำงานในหลายๆองค์กรเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทิ้งการศึกษานะครับ